สวัสดีครับเพื่อนๆช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ชลบุรีกันครับเพื่อนๆสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมาแล้วก็มาที่อำเภอนะครับพนัสนิคมนะครับ ซึ่งอยู่ตอนบนสุดของชลบุรีครับมาที่วัดเนินตามากครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ผมได้เหรียญของหลวงปู่ม่น วัดเนินตามากมาอีกเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆ นะครับก็เลยว่าเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับเหรียญรุ่นนี้บางท่านก็เรียกว่าเหรียญกนกข้างนะครับ นะครับ บางท่านก็เรียกว่าเหรียญเจ็ดรอบนะครับกันเจ็ดรอบกนกข้างนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเหรียญพรเนี่ยครับพร ธรรมจินโนนะครับ นี่ครับพรธรรมจินโนนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับที่ได้มาเป็นเนื้อทองแดงครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็จัดสร้างขึ้น รูปแบบนะครับก็คล้ายๆกับเหรียญกนกข้างของเจ้าคุณนรนะครับธรรมวิตโกนั่นเองนะครับโดยคณะศิษย์นะจากมณฑลทหารฐานบกที่ สิบสี่ นะนะครับค่ายนวมินทราชินีนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อหาทุนนะครับสมทบนะฮะ จัดสร้างวิหารจตุรมุขวิมานนะครับที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่นั่นเองครับ เหรียญรุ่นนี้มีการตอกโค้ดกำกับทุกเหรียญด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับโค้ดเห็นไหมครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับโค้ด โค้ดของเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับลักษณะคล้ายๆแบบใบพัดนะครับ นะครับตรงกลางเป็นเป็นเม็ดกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆโค้ดส่วนใหญ่ที่เจอจะตอกโค้ดได้ค่อนข้างคมชัดนะครับเพื่อนๆคมชัดมากครับ นะครับคมชัดนะครับก็ที่คมชัดก็เพราะดูเลยด้านหลังในดุ้งเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ ปั๊มนะครับขึ้นรูปด้วยมือนะครับบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นรูปด้วยมือทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มีตัวตัด ตัดเหรียญตัดขอบเหรียญแล้วก็มีการเจาะเหรียญนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ครับที่ได้มาเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟครับเพื่อนๆที่ผมเจอนี่มีอยู่เจออยู่สามเนื้อนะครับก็คือทองแดงนะครับนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ อย่างนี้นะครับแล้วก็มีเจอเนื้อนวโลหะนะครับแล้วก็เจอเนื้อเงินนะครับแล้วก็ผมเคยเจอเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับถ้าเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยโค้ดนี่เขาจะตอกฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับโค้ดนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อนวโลหะนี่จะตอกโค้ดฝั่งนี้ครับ นี่นะครับแล้วก็มีเป็น เนื้อเงินเนี่ยจะตอกโค้ดตรงนี้ครับนะครับตรงบนสังคติครับนะครับแล้วก็เนื้อเนื้อเงินหน้ากากทองก็จะมีหน้ากากหน้ากากทองที่เป็นบริเวณรูปของหลวงพ่อนะครับจะเป็นทองคำครับ นะครับแต่เหรียญรุ่นนั้นรู้สึกไม่ไม่มีตอกโค้ดนะครับไม่มีตอกโค้ด พวกเนื้อพิเศษนะครับนวะ นวโลหะแล้วก็เนื้อเงินเนี่ยจะมีการรันหมายเลขด้วยครับหมายเลขจะไม่ใช่ตีโค้ดนะครับจะเป็นการเขียนนะครับเป็นตัวเลขไทยบริเวณนี้ครับนะฮะเขียนตัวเลขไทยลักษณะนี้ครับเขียนในแนวนี้ครับเขียนเป็นตัวเลขไทยครับนี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนี่นะครับก็จะมีกรอบจะมี เป็นถุงพลาสติก แข็งๆหน่อยใสๆนะให้มานะครับนี่นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะก็จะมีกล่องมาให้ด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับขนาดเหรียญนะครับกว้างก็ สองจุดห้า เซนนะครับยาวรวมหูด้วยก็ สามจุดเจ็ด เซนนะความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็เอาขึ้นมาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเอามาส่องดูแล้วเอ๊ะทำไมมันมีข้อข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆเอ่อ ก็ต้องบอกว่าบล็อกมันมีบล็อกแม่พิมพ์อยู่อย่างน้อยสองบล็อกครับเพื่อนๆถ้าไม่ตรงกันเป๊ะนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับต้องดูรายละเอียดประกอบอื่นๆประกอบด้วยครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาพูดเรื่องประวัตินิดนึงครับหลวงปู่ม่นนะครับธรรมจินโนวัดเนินตามมากนะครับเอ่อ หรือท่านพระครูสุจินธรรมวิมลนะครับนะเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดเนินตามากตำบลโคกเพราะนะครับโคกเพราะนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับนามเดิมของท่านก็คือนายม่นนะครับ วิญญาณนะครับเกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนห้านะครับปีจอนะครับตรงกับวันที่สิบหกเมษายนครับสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามครับมีโยมบิดาชื่อมานะครับ โยมมารดาชื่อแดงครับมีพี่น้องรวมกันนะครับ สามคนครับนะครับมีพี่น้องรวมกันสามคนท่านเป็นคนกลางครับคนพี่คือนางเทียมเอ็มเปียนะครับ คนกลางก็คือหลวงปู่ม่นนะครับนี่นะครับ นะครับแล้วก็คนเล็กคือชื่อนางย้อยโบราณครับนี่ครับนางย้อยโบราณนะครับ นางย้อยโบราณนะครับ ในวัยเยาว์นะครับก็โยมบิดามารดาก็นำท่านไปฝาก เรียนหนังสือกับพระ ที่วัดใกล้บ้านนะครับศึกษาอักขระสมัยต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับอบอ้อมอารีสนใจใฝ่เรียนครับมีความพยายามและอดทนเป็นอย่างเยี่ยมเลยนะครับนะครับทำให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ อย่างสุดความสามารถและจนมีความรู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆมากมายนะครับเช่นด้านการอักษรการแพทย์แผนโบราณนะครับและการช่างด้วยครับนี่นะครับ เนื่องจากท่านเป็นบุตรชายคนเดียวนะฮะอย่างที่กล่าวมานะครับจึงถือเป็นหลักถือเป็นเสาหลักของครอบครัวขยันขันแข็งทำประกอบสัมมาชีพนะครับช่วยเหลือโยมบิดามารดาจนทำให้ครอบครัวมีฐานะมั่นคงในเวลาต่อมานะครับมีหน้าที่มีที่นาทำกินของตนเองจำนวนพอสมควรครับจนกระทั่งอายุได้ยี่สิบเก้าปีก็จึงได้ขอบรรพชาอุปสมบทในวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่เก้า เมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับณ พัทธสีมาวัดโคกเพราะนะครับตำบลโคกเพราะอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับโดยมีพระครูสังวรศรีลาจารย์วัดหลวงพรหมาวาสนะครับตำบลวัดหลวงอำเภอพนัสนิคมเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับพระครูพิพัฒน์ธรรมคุณวัดโบสถ์นะครับตำบลวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมเอ่ออำเภอพนัสนิคมเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับและพระครู อาจารย์ พิ นะและพระครูอาจารย์ละสุนทรนะครับ วัดโคกเพราะนะครับตำบลโคกเพราะอำเภอพนัสนิคมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ครับ ก็ได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมจินโนนั่นเองครับเนี่ยเป็นที่มาของรุ่นนี้นะครับพรธรรมจินโนนี่นะครับ นี่ครับเป็นพรของท่านนั่นเองครับพรนะครับพรธรรมจินโนนะครับเหรียญของท่านก็มีเหรียญรุ่นเจริญเจริญพรอยู่แล้วนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้ก็ถือเป็นพรอีก พรธรรมจินโนครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญเจริญพรเป็นเหรียญที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับของท่านนะครับเพราะชื่อดีนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยจัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญหันข้างนะครับ นะครับ แล้วก็เหรียญนั่งแบบนั่งสมาธิครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังของท่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบยันใบพัดนี่นะครับ ยันแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากท่านอุปสมบทแล้วนะครับ ก็ได้พำนักที่วัดโคกเพาะระยะหนึ่งครับจึงได้ย้ายไปจำพรรษากลับมาที่วัดเนินตามากนะครับ เริ่มแล้วก็เริ่มศึกษาเล่าเรียนคันธธุระนะและวิปัสสนาธุระอย่างจริงจังเคร่งครัดประกอบคุณงามความดีนะตามความเหมาะสมของสมณเพศนะครับ ท่านเป็นพระที่ต้องบอกว่าเคร่งครัดในพระธรรมวินัยตั้งแต่เริ่มอุปสมบทเลยครับนะครับ ท่านหมั่นศึกษาปริยัติธรรมเข้าสอบนักธรรมชั้นตรีชั้นโทตามลำดับครับ แล้วก็มีความสามารถในการท่องจำและ และสวดพระปาติโมกข์ได้นะครับ จนมาทำการค้นคว้าด้วยตนเองเพิ่มเติมนะครับ ฝึกการปฏิบัติจิตและกรรมฐานครับ เพื่อหลุดพ้นอย่างจริงจังครับ หลังจากท่านอุปสมบทได้ห้าพรรษาจึงได้ออกธุดงค์เพื่อหาประสบการณ์ไปตามสถานที่ต่างๆท่านไปหลายที่นะครับ อย่างเช่นว่าวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ หรือว่าท่านมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยนะครับนี่ครับซึ่งท่านก็เล่าว่า นะครับ <coughs> ท่านก็เล่าว่า ไปศึกษาวิชาธรรมกายกับหลวงพ่อสดด้วยนะครับ วัดปากน้ำเนาะสมัยที่หลวงพ่อสดยังมีชีวิตอยู่ครับนี่ท่านก็เป็นศิษย์สายหลวงพ่อสดท่านหนึ่งนะครับ แต่เมื่อปฏิบัติได้เจ็ดวันท่านบอกว่ามันไม่ถูกกับจริตนะเลยขอลาไปที่อื่นต่อครับในภายหลังครับ ท่านก็ได้ฝากตนเป็นศิษย์กับพระสมุทหบุญยิ่งนะสมุบุญยิ่งนะวิริโยที่วัดเขาบางพระจังอำเภออำเภอศรีราชานะครับ และรับคำแนะนำสั่งสอนในการปฏิบัติอันเป็นไป ด้วยธาตุและสุจริต และจริตเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนะครับคือถูกจริตกับกับพระสมุหบุญยิ่งนะครับนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้ศึกษาด้านเวชกรรมจากพระสมุหบุญยิ่งเพิ่มเติมจนมีความเชี่ยวชาญ ต่อมาพระสมุบุญยิ่งก็ได้เชิญชวนหลวงปู่ม่นนะออกธุดงค์หาสถานที่ปฏิบัติธรรมวิเวกเป็นสัปปายะนะครับ จนได้พบถ้ำจักรพงศ์นะครับบนเกาะสีชังครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ทั้งอาจารย์และศิษย์จึงได้พำนักอยู่ที่นี่จนหลวงปู่ม่นนะครับได้เจริญนะฮะเกิดความก้าวหน้าทางจิตเป็นอย่างมากครับ จนกระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับก็หลังจากท่านบวชได้เก้าปีนะครับพระอธิการกี่นะครับเจ้าวัดเจ้าอาวาสวัดเนินตามากได้ลาสิกขาบทลงนะครับทางคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกานะครับก็ได้มาเชิญนะอาราธนานิมนต์หลวงปู่ม่นกลับไปเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดเนินตามากครับสั่งสอนภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาต่อไปครับ ครับเมื่อเป็นเจ้าอาวาสแล้วท่านก็ได้ปฏิบัติอย่างดีเลยครับทำนุบำรุงวัดเนินตามากให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสร้างถาวรวัตถุต่างๆมากมายครับนะผมยังช่วยพัฒนาท้องถิ่นทำถนนเนี่ยครับไฟฟ้าสร้างโรงเรียนตั้งกองทุนต่างๆนะครับให้ศึกษา ให้การศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรนะครับสอบนักธรรมพระนวกะนะครับ ส่งเข้าสอบนักธรรมสนามหลวงทุกปีครับ ท่านก็เป็นที่เคารพนะศรัทธาของบรรดาศิษย์เสียสละสร้างคุณความดีให้แก่พระพุทธศาสนาและท้องถิ่นเป็นที่ยอมรับของสาธุชนทั่วไปครับ ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่ม่นมากที่สุดนี่ก็อย่างเช่นพลเอกเชษฐาฐานจโลนะครับนี่ครับนี่ครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็คณะสงฆ์ได้พิจารณาขอพระครูชั้นโทที่พระครูสุจินธรรมวิมลนะครับให้แก่ท่านนะครับ เอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับหลวงปู่ม่นก็ได้อาพาธด้วยโรคอัมพฤกษ์นะครับก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพนัสนิคมนะครับเกือบหายเป็นปกติจึงกลับมาพักฟื้นที่วัดจนกระทั่งปีสามสิบ สามเจ็ดนะครับท่านก็เกิดอาการอาพาธหนักขึ้นอีกครับ เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับเข้าเข้าออกออกอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ จนหายบ้างหายหายเป็นเป็นหายหายอยู่เนี่ยครับที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับแล้วก็ทั้งมรณภาพด้วยอาการสงบณโรงพยาบาลสมิติเวชเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสิริอายุได้ทั้งสิ้น แปดสิบแปด ปี ห้า เดือน ยี่สิบสี่ วันครับเอ่อ ก็ ล่วงเข้าพรรษาที่ หกสิบ ครับนี่ครับความประวัติของท่านนะครับวันนี้ได้มาเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญกนกข้างเจ็ดรอบนะครับ พรธรรมจินโนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวรายละเอียดมาดูกันครับเพื่อนๆนี่ครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็มาเปรียบเทียบได้นะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญมีหูนะครับลักษณะตัวหูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเจาะได้ค่อนข้างเกือบเต็มนะเกือบเต็มเลยนะครับเกือบเต็มเหรียญนะครับ นี่นะเกือบเต็มเหรียญเห็นบ่านิดเดียวนะครับแทบจะไม่มีบ่าให้เห็นข้างในนะครับนี่นะครับ เป็นหูเป็นแบบคล้ายๆตาไก่นะทรงตาไก่นะครับเพื่อนๆนี่ครับพระเป็นเหรียญเล่นเล่นขอบนะครับมีขอบด้านนอกนะครับเหรียญเป็นเหรียญเรียบนะครับเหรียญเรียบนี่ครับ เรียบนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเล่นขอบยกขอบด้านด้านข้างขึ้นนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปของหลวงปู่ปู่ม่นนะฮะนั่งขัดสมาธิราบนะครับนี่นะครับ นี่ครับด้านข้างมีกระหนกซ้ายขวาครับเหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันอยู่สองบล็อกครับเพื่อนๆที่อย่างน้อยนะที่ผมเจอนะครับก็คือบล็อกธรรมดานะครับแล้วก็บล็อกที่กระหนกปลายกระหนกมีมีเส้นแตกเนี่ยครับมีเส้นแตกตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ บล็อกที่มีปลายกระหนกมีเส้นแตกจะเห็นมีเส้นตรงบริเวณนี้ขึ้นมาด้วยครับเส้นนี้ครับคมๆเนี่ยครับเพื่อนๆกับบล็อกธรรมดาที่จะไม่มีปลายเนี่ยไม่มีปลายปลายไม่มีเส้นแตกแล้วก็เส้นคมนี้จะไม่เห็นครับเพื่อนๆนี่นะครับที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้ ตัวหนังสือนี่ออกแกะออกมาได้ค่อนข้างสวยงามคมชัดครับสระโอนี่ครับปลายสระโอเนี่ยจะมีเห็นเป็นเส้นวิ่งวิ่งเนี่ยครับวิ่งค่อยๆเรียวเล็กลงไปจนจรดขอบผ้าอาสนะนะครับรองนั่งนะครับนี่นะครับแล้วจุดนี้จะเห็นเป็นเป็นเม็ดกลมๆเนี่ยครับเพื่อนๆกลมๆกลมๆอยู่ตรงนี้ครับนี่นะครับ นี่รายละเอียดต่างๆสวยงามคมชัดนะครับเห็นเม็ดตรงเม็ดตานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บล็อกนี้น่าจะเป็นบล็อกท้ายๆแล้วนะครับเพื่อนๆจมูกจมูกนะครับเริ่ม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 บี้ลงมาแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆส่องดูนะครับนี่มิติของพระเนี่ยครับจะค่อนข้างเด่นสวยงามคมชัดนะครับนี่ครับ สวยงามคมชัดครับ นี่นะครับคมชัดนะครับจะเห็นเม็ดตาค่อนข้างคมชัดนะครับนี่เม็ดตานะเส้น ตรงรอยย่นตรงหน้าผากนะครับนี่ครับใบหูนะครับใบหู คมชัดนะครับปากนะครับนี่ครับ เส้นบริเวณนี่ครับเส้นเส้นบริเวณคอก็คมชัดนะครับเอ็นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับเป็นเส้นนี้ด้วยนะครับมัดกงมัดกล้ามนะครับผิวด้านในตึงเรียบนะครับสไตล์ผิวด้านในโดยพื้นเหรียญตึงเรียบ โดยรวมนะครับเพราะเป็นเหรียญปั๊มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าสังเกตนะผ้าอาสนะนะจะเห็นเป็นเส้นวิ่งนะทะแยง ขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆคมชัดมากๆครับ ครับเหรียญรุ่นนี้ครับนี่นะครับคมชัดมากๆครับ นี่ครับ ถ้ามองเอียงไปที่ใต้ฐานจะเห็นเส้นแตกนิดๆนะครับมีเส้นแตกบริเวณนี้ที่ปลายนี้ครับ กับเส้นแตกนะครับเส้นซ้อนนะอยู่ข้างล่างด้วยนะครับที่ปลายนี้ครับนี่นะครับ นี่ครับ พวกนี้ครับรายละเอียดพวกเส้นผ้า จีวรนะครับเห็นเป็นเส้นคมชัดนะครับคมชัดตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นเส้นขนานก็มีเส้นขวางแนวนี้ด้วยครับคมชัดครับเพื่อนๆละเอียดต่างๆคมชัดครับค่อนข้างคมชัดเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวลายกระหนกฝั่งนี้จะมีเม็ดอยู่สามเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้จะไม่มีครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับไม่มีครับ นี่ครับปลายตัวนี้จะเห็นเส้นแตกนิดๆครับเพื่อนๆนี่ครับ เนื้อสภาพ นั่นอาการนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าสภาพผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งก็คือ ไม่ได้ผ่านการใช้นะก็ว่าแต่ว่าผิวก็มีคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะนะครับจะเห็นผิวไฟนะครับวาวาเวนตามขอบนะครับสีออกทองๆนี้ครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ครับเห็นผิววาวเป็นผิวไฟครับ นี่ครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับที่ปลายไปเนี่ยตัวหนังสือจะเห็นเนื่องจากว่าขึ้นรูปด้วยมือนะจะเห็นเป็นเส้นแหลมๆนะที่ปลายๆนะครับจากใบมีดนะที่ลงนะครับมันใบมีดมันเกินนิดๆหน่อยๆเงี้ยครับมีให้เห็นนะครับ ตัวจุดอะไรต่างๆเป็นเม็ดหมดเลยนะครับเป็นเม็ดหัวเป็นค่อนข้างเป็นเม็ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รายละเอียดเส้นพวกนี้ค่อนข้างคมชัดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลายมือนะครับ ผ้าสังกติ เนี่ยดูทะแยงจะเห็น มิติของเหรียญได้ดีเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผิวตึงเรียบครับตึงเรียบสไตล์เหรียญปั๊มครับนี่ครับ นี่นะครับ ลายกนกเป็นเส้นคมชัดนะครับเพื่อนๆเส้นคมชัดนูนหนาคมชัดครับ นะครับนูนหนาคมชัด ตึงเรียบคมชัดนะครับ ส่องไว้ด้านข้างพวกนี้ครับจะเห็นรอยรอยนิดๆนะครับรอยแตกๆนิดๆตามขอบนะจากแรงอัดกระแทกครับตามขอบพวกเหรียญนี่นะครับ เหรียญขอบค่อนข้างได้ได้ฉากนะครับลงมาได้ฉากแล้วก็จะเห็นรอยรอยนิดๆครับรอยลานๆนิดๆตามขอบข้างล่างนี้ครับจากการกระแทกเหรียญนะครับการกระแทกขึ้นรูปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นยัน ยันสามนะครับยันใบพัดนะครับ ครับ ก็เขียนอ่ามันก็มีอักขระก็เขียน ตัวนี้ตัวมะนะครับมะอะอุนะครับ มะอะอุนะครับพุทธสังมินะครับนะครับ นี่สุขะโตนะครับนะครับสุขะโตสุขะโตนะครับแล้วก็พรธรรมจินโนนะครับธรรมจินโนคือฉายาของท่านนะครับ ก็มีข้อความว่าวัดเนินตามากอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับนะครับที่ระลึกอายุครบเจ็ดรอบครับนะครับ ตัวบนก็เป็นอุณาโลมนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าขยักนะครับห้าขยัก นี่ครับ ลักษณะเมื่อกี้นะครับ เหรียญมีการเจาะนะครับก็เห็นร่องรอยการปริ้นนะครับ นะครับร่องรอยตรงขอบเรียบร้อยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรให้สะดุดนะครับนี่ครับเรียบร้อย นี่นะครับเรียบร้อยนะครับมีเห็นรอยปริ้นนิดๆเหรียญทุกเหรียญส่วนใหญ่จะเห็นเนี่ยรอยปริ้นบริเวณนี้ครับค่อนข้างเยอะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็มุมนี้ครับเพื่อนๆที่เห็นบ่อยนะครับแล้วเหรียญนี้นะครับ นี่ครับมีการปริ้นค่อนข้างมีให้เห็นนะครับนี่นะครับ แล้วก็ร่องรอยของตัวเหยียบเหรียญนะครับตึงๆผิวตึงๆไม่ถึงกับเรียบนะบริเวณขอบเหรียญนะครับนี่นะตรงบริเวณขอบเหรียญทำให้ขอบด้านในมีการเห็นเป็นเส้นปิ้นขึ้นมานะครับนี่ครับร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับตรงนี้เป็นรอยบุ๋มนี่คือร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลักษณะบุ๋มๆอย่างนี้เลยครับตัวเหรียญนะครับ นี่ครับ ครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับเพื่อนๆเป็นแท่งค่อนข้างอวบใหญ่นะครับนี่นะครับออกแบบ นี่นะครับเป็นแท่งคมชัดครับ ท่านใดมีก็เอามาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่นะครับ ผิวเรียบเลยนะครับเพื่อนๆเรียบไม่มีบวมเลยนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวพามาดูตัวตัดกันนิดนึงครับนี่ครับตัวตัดเหรียญรุ่นนี้ครับ ตัดอ่าหยาบๆนะครับสร้างปีสามเจ็ดนะครับตัวตัดหยาบๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็กินลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ ขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะครับนี่ครับเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ค่อนข้างคมนะครับเกือบขาดนะครับตัดโดยรวมเนี่ยเกือบขาดนะครับค่อนข้างคมนะเกือบขาดครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็นกนกข้างนะครับหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆปัจจุบันก็ร่วมเกือบจะสามสิบปีแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ